ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้ผมพามาดูเครื่องเสียงน้องเนตร เนื่องจากได้ขึ้นใหม่แล้ว น้องเพิ่งไปเข้าค่ายมายังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เหลือไฟน้องบอกเหลือติดไฟ ชุดใหม่ครับ ชุดใหม่ตีตู้ใหม่ ตีตู้ใหม่ทำสีแผงใหม่ รอบนี้ลงทุน ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นิดหน่อย ให้ดูให้ชัดครับ รอบนี้ขึ้น8 4ดอกครับ6 4ดอก ตู้เบสตีใหม่ มาดู น้องบอกยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เมื่อกี้เห็นไปซื้อกาวมาจะทำอะไรอีกไม่รู้ ป้ายไฟไม่มีครับ ใช้ อะคริลิกอัด แต่ไม่ขึ้นป้ายครับอะคริลิกโล่งเปล่า อันนี้ รอดูครับ ช่างเนตรว่า จะทำอะไรอีกวันนี้ ดึงปลั๊กไฟมารอละ อาจจะขึ้นแบบไหนอีก นี่ครับ คันนี้ใช้เบส12 นิ้วครับ12 นิ้วคู่หนึ่งแม่เหล็ก180ตู้สี่เหลี่ยม ใช้ power 2 ตัวครับ ขับเบสตัวหนึ่งขับกลางตัวหนึ่ง power ตัวหนึ่งขับกลางนี่ครับขับหมดครับขับหมดแผงเลย ต่ออนุกรมให้ลงโอห์มครับขับหมดแผง ใช้ power ตัวเดียว8 นิ้ว4คู่6 นิ้ว2คู่ ลงโอห์มพอดีครับ เสียงแหลมเราต่อลงยังไงก็ได้ครับ ต่อหาดอกเลยก็ได้แต่ว่าเสียงมันจะไม่ใสเท่าไหร่ ครับ ทำพอได้เปิดครับ ให้ดูรอบๆรถครับ ให้ดูรอบรถ แดดแรงหน่อยครับ ช่วงกลางวัน ตอนที่ทำไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เพราะว่าน้องเขา หยุดเรียนแล้วเขาทำตอนกลางวันคนเดียว ผมไม่อยู่ ผมต้องไปทำงาน เลยมาก็เสร็จแล้วก็เลย ถ่ายลงคลิปให้ดู จากชุดที่แล้วเขาได้รื้อลง ไอชุดซาวตอนนั้นก็ได้ทิ้งไปเรียบร้อยครับ ชุดนี้ก็ขึ้นใหม่ จะมีป้ายไฟ ชุดที่แล้วไม่มีป้ายไฟครับ ธรรมดา <coughs> นี่ครับรถเครื่องเสียงเรา ถ้าอยากทำ งบไม่ต้องเยอะ งบ10,000 กว่าบาทเราก็ทำได้ แต่ว่า เราใช้พอแค่เปิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปแข่งกับใคร ถ้าทำแข่งยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้ครับ เพราะว่าทุนเราน้อย ถ้าอย่างเราทำอย่างเงี้ยทำใช้ทุน 4-5 พันเราก็ทำได้จบก็พอได้เปิดได้ เปิดนี่ก็ ชุดนี้ก็ลงทุนไปประมาณ 4,000 ครับ ชุดนี้ ทำใหม่ของเดิมครับ ทำตู้ใหม่ทำซาวใหม่หมดประมาณไป 4,000 ทำเองด้วยครับ เครื่องเสียงเรา ซื้อได้ครับ ของเราจะซื้อราคาเท่าไหร่ จะเอาเกรดไหน มีให้เลือกครับ ถ้าอย่างเกรดดีหน่อยอย่าง8 นิ้วอย่างเงี้ย8 นิ้วคู่ละ 2,500 อันนี้ดังจริงครับคู่ละ 2,500 แต่เราใช้ อย่างผมใช้ทุกวันนี้ก็คู่ละ500 8 นิ้วคู่ละ500เอาแค่พอฟังครับ ไม่ได้เอาว่าแรง พอได้เปิด ถ้าจะเอาแรงแรงจริงได้ครับ ไม่มีที่เปิดหรอกครับ เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆ เดินมาดูใกล้ๆ นี่ครับ ตู้ อันนี้อะคริลิกครับ อะคริลิก 6 นิ้ว รอยังไม่ได้ทำความสะอาดครับเพิ่งได้เสร็จ
ไม่ใช่ ผู้ติดตาม22คนไทย
โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตาม ช่องเปรมสองแถวด่วนนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปถ่ายสองแถวที่ติดเครื่องเสียงโหดๆมาให้ชมรอคลิปใหม่ วันนี้ว่าจะเข้าไปถ่ายหลังคา สองแถว ใบใหม่ให้ดูครับผม